ก็ได้เลยนะน้ำกินน้ำก่อนน้ำฟรีค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่นาราฟาร์มปูนิ่มจันทบุรีค่ะ อันนี้มันปูไม่ใช่หอยไม่หรอ
เพื่อนกายกรรมดูดิ
นี่ตรงนี้คือ มาแล้วมาแล้วมาแล้วคือหอยนางรม ตัวเท่าไหร่นี้
เท่าไหร่ครับ
ฮะ80 บาทลูก
80
นู่นในตาอ้วน
แต่ว่าตรงนี้คือตัวใหญ่ ๆ ที่เขาเลือกไปแล้ว ตัวละ80เลือกได้ ตามตัวเลยเหรอ มาจากนิมนต์จ้ะ
จะกินมะม่วงเดี๋ยว
ไปนั่งตรงนู้น
โอ้โห
ฟิตไปนั่งตรงนู้น
นี่เขาแถมให้ใจดีมากเลย ลูกเบอเริ่ม น้ำจิ้มฟรีหยิบเองเลย ฉ่ำๆ
เอากัน ลองตัวนี้เนี่ย เป็นน้ำแข็งด้วย
อืม
เป็นน้ำแข็ง
อืม
ได้อะ แกะไม่ได้แล้วอ่ะ ลองแกะลอง จะลองให้แกะดูว่ามันเป็น
แซ่บ
เป็นน้ำแข็ง
แซ่บมาก